มาครับมาเที่ยวทิปกันที่กำแพงเพชร บอกเลยว่าจังหวัดนี้มีของดีซ่อนอยู่เพียบ
โอ้โห แค่เห็นภาพโบราณสถานตอนเช้าๆนะครับ ก็เหมือนได้วาร์ปย้อนเวลากลับไปเลย
ที่นี่เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เพราะเป็นถึงเมืองมรดกโลกจากยูเนสโกเลยนะ
เอาละครับ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย เราจะพาย้อนรอยประวัติศาสตร์ของที่นี่กันก่อน ใจกลางของที่นี่เลยก็คืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร มีทั้งวัดเก่ากำแพงเมืองโบราณ สำรวจกันเพลินๆ แล้วในอุทยานนะครับ ไฮไลท์เด็ด ๆ เลยก็มีวัดพระแก้ว วัดพระธาตุ แล้วก็วัดช้างรอบ พลาดไม่ได้เด็ดขาด
พอเต็มอิ่มกับประวัติศาสตร์แล้ว เราไปเปลี่ยน feel สูดอากาศบริสุทธิ์กับธรรมชาติเขียวๆกันบ้างดีกว่า
ต้องที่นี่เลยครับ อุทยานแห่งชาติคลองลาน บอกเลยว่าสวรรค์ของสายธรรมชาติชัด ไฮไลท์เด็ด ๆ ก็ต้องยกให้น้ำตกคลองลาน กับน้ำตกคลองแม่ลาย สวยอลังการงานสร้างมาก
โอเค นอกจากประวัติศาสตร์กับธรรมชาติแล้ว วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ
ต้องไปเดินนี่เลยครับ ตลาดย้อนยุคนครชุม ไปสัมผัสบรรยากาศเก่าๆ แล้วก็หาของอร่อยๆ กินกัน เดินตลาดมาเหนื่อยๆ แล้วใช่ไหมครับ ก็มาแช่ตัวผ่อนคลายกันต่อที่บ่อน้ำพุร้อนพระร่วงได้เลย เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะสายประวัติศาสตร์ สายธรรมชาติ หรือสายชิลกำแพงเพชรนี่มีครบเครื่องจริง ๆ